ครับพี่ ครับพี่สรุปจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคหมดแล้วนะครับก็ เช็คซ่อมทุกอาการเสียนะครับ เช็คซ่อมทุกอาการเสียช็อตเปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดนะครับแล้วก็ เปลี่ยนอะไหล่เสื่อมชุด supply ให้ด้วยนะครับก็พวก input ก็อะไร บล็อกซีบวมเยอะเลยนะครับ นี่ อันนี้ส่วนหนึ่งนะใช่ไหมสังเกตไหมตูดมันจะบวมๆเนี่ย ทุกช่องเลยนะนี่เปลี่ยนให้หมดทุกช่องเลย นะครับ แล้วก็ นี่อะไรของ supply เห็นไหมครับปีเลยตูดปีเลยนะครับใช้งานได้นะแต่ว่า กำลังมันจะไม่ดีแล้วนะครับมันจะกรองกระแสได้ไม่ค่อยดีแหละนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะจุดที่บวมๆนะครับก็ใช้งานได้โอเคเรียบร้อยครับ
ในพอร์ตนะ ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจที่ทำธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับอสังหาโดยตรง
สไลด์นี่โอเคเลยเนียนเลยนิ่มเลยเหมือน mix ใหม่เลยตอนนี้
เขาคิดกับอสังหาเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าประโยคนี้คงจริงแหละเขาก็เห็นภาพว่าคนรวยทุกคนมีอสังหา
อืม โอเค
แล้วมีอสังหาสวยๆด้วย
อสังหานะครับข้อแรกเลยอะในมุมของคนทั่วไป
นะครับ ก็เอฟเฟก
ถ้าใช้เงินสดซื้อเขามีเงินเหลือก็ไม่ต้องกู้อะไรเห็นไหม
อืม
ผลตอบแทนต่ำ
นะเอฟเฟกโอเคเลยตัวนี้เอฟเฟกเพราะดี
อ๋อประมาณ 5% 6% นะครับแล้วถ้าเข้าน้อย
มีหลายโปรแกรมนะลองไปปรับใช้ดูอันนี้ที่ผมปรับไว้ก็ประมาณนี้
ก็คือหายาก ถ้าพูดผลเอาหุ้นเนี้ยถ้าปันผลนะ
แล้วก็
หุ้นแบงก์เอาหุ้นไทย
การใช้งานเอฟเฟกแนะนำว่า volume ตัวเนี้ยเปิดสุดเลยนะครับ volume ตัวนี้จะอยู่หลังบอร์ดเอฟเฟกนะครับ เปิดสุดเลยนะครับ นะเวลา เร่งเสียง เวลาเราเร่งเสียงเข้ามาที่เอฟเฟกเนี่ย
กลับมาสังหาเนี่ย
เราจะได้ไม่ต้องเร่งเยอะนะครับ
ปันผลค่าเช่า หอพักเอาปุ๊บพูดถึงหอพักก็ได้
อืม
ไฟ
7-8เอง 9เองมาครั้งแค่เนี้ย
ที่เอฟเฟกจะได้ไม่ขึ้น peak นะครับ
เราต้องทำเราต้องทำ
ด้วยนะ
จะได้ไม่ขึ้น peak นะสำคัญเลย volume ตัวนี้เปิดไว้สุดเลยนะครับแล้วก็ เอฟเฟกอีกตัวหนึ่ง volume ตัวนี้เปิดสุดเลยนะครับ ตัวนี้เปิดไว้เที่ยงประมาณนี้เนี่ยครับใช้งาน นะครับแบบนี้เลยนะเอฟเฟกนะตัวนี้เปิดเที่ยงตัวนี้เปิดสุดนะครับ ตัวนี้เปิดสุดนะครับอันนี้ส่งไปมอนิเตอร์จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ถ้าใช้ก็เปิดนะครับเนี่ยส่งไปมอนิเตอร์เหมือน aux 1 aux 2เนี่ยครับ นี้ผมปิดไว้ก่อนนะครับ นี่นะ เปิดสุดตัวนี้โปรแกรมปรับไว้ประมาณนี้ EQ ล้างแล้ว clean แล้วใช้งานได้ดี ส่วน ช่วงนี้ก็ผมแนะนำว่าก็กดหมดเลยนะครับเนี่ยกด main mix กด sub 12กด sub 12กด sub 34อันนี้เอฟเฟกส่งไปไหนบ้างนะเอฟเฟกส่งไป sub 12 sub 34ไป main out sub 12ก็นี่ sub 12 sub 34 main out ครับกดหมดเลยก็ได้3อันนี่นะครับ แล้วก็ ไฟ VU จะขึ้นไม่ขึ้น จะอิง main LR หรือไม่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ กด main mix กดตัวนี้กด main mix อันเดียวนะครับ โอเค
ก็บอกว่าสมมตินะครับคุณ22อันนี้แบบ
ใช้งานได้ทั้งหมดครับพี่
อาจจะให้เห็นภาพง่ายๆภาพ2 ล้าน
เช็คให้หมดแล้วนะครับ
ได้อยู่
เช็คให้หมดแล้ว
สัก2 ล้าน
คุณกู้ได้
ไม่เซน
มันได้ก็กู้ได้อยู่แล้ว
คนเงิน20,000เงินเดือน 25,000แต่จะต้องทำสักเกิน6
เช็คให้
เดือนหน่อยนะ
สมมติว่าคุณก็คือมีความต้องการซื้อทรัพย์2 ล้าน
เปิด
อันนี้ make sense นะ สมมติซื้อ
สไลด์เปิดไว้ไม่เท่ากันนะ
ของตัวเองก็ได้
เสียงดัง
หรือซื้อ แล้วก็ตัวเองไปเช่า make sense อันนี้ก็ดีอันนี้ครับ คือถ้า2 ล้านอาจจะได้ยิวค่อนข้างครบได้เพราะหนึ่งคือคุณอายุน้อยคุณ
นี่เป็น
ครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้า
40 ปี
อันนี้ผมนะ
นะครับโฟน
ถ้าคุณได้ยิวครับ แต่ว่าถ้าคุณได้ยิวสัก 6% ผ่อน30
โฟน
ปีดอกเบี้ยบ้าน ได้พร้อมส่งต้นให้
แล้วก็
แปลว่า เป็นไทย เอาทีนี้เนี่ยคุณก็ไปหาทรัพย์ Type A เนี่ยนี่ผมเรียกเนี่ย2 ล้าน ได้ยิว 6% ไม่ได้ยาก นะครับแล้วก็ทิ้งมัน30 ปี
นี่นะครับช่อง
มาเป็นของคุณ
line in ช่องนี้ไอหั
คุณได้เงินคืน 2 ล้านแล้วคือง่ายต่อให้ราคานี่คือราคาไม่ขึ้นนี่คือแย่ที่สุดในโลก
2 ล้านของมันมีด้วย
วแจ็คมันคาอยู่เอาออกให้แล้วนะครับเนี่ยหัวแจ็คหักคาอยู่เอาออกให้แล้ว
ไม่ขึ้นเลยแล้วคุณมีทรัพย์2 ล้านเพราะว่าคุณจาก 22ก็คือ 52
นะครับช่องนี้ นะครับ
คุณมี โดยที่ไม่ต้อง ควักเลยนะ
จากภาระทุกอย่างที่เราสร้างบอกว่าทุกอย่างเป็นภาระหมดเลย
นี่เอฟเฟกต์เนี่ยเวอร์เลยอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ถ้าคุณไม่ ศูนย์ก็ความรับผิดชอบว่าถ้าคุณมีความรับผิดชอบเยอะแปลว่า
นั้นเหลือใช้เลย ตั้งไว้แบบที่ผม
คุณก็เติบโตที่เขาบอกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่คุณมีความรับผิดชอบเยอะ
บอกไว้นะครับ นะครับพี่ ก็
แต่ทุกอย่าง
โอเคสรุปจบเสร็จเรียบร้อยครับใช้งานได้ปกติดีตัวนี้ดีเลยนะครับสภาพโอเคเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับพี่เรียบร้อยครับ